มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อาจารย์ มงคลเปิดแนวทางเสี่ยงโชคตามราศีงวดวันที่ 16 กันยายน 2568 อาจารย์ มงคลไม่ได้ให้เลขแม่นๆ แต่กลับให้แนวทางที่ตรงกับราศีเกิดให้ไว้ เป็นแนวทางเพื่อเสี่ยงโชค โดยแต่ละราศีมีเลขที่อยู่ใกล้ตัวหรือว่าราศีไหน ใช้เลขวันเดือนปีเกิดคุณพ่อคุณแม่ หรือเลขที่พบเห็นข้างทางก่อนวันเสี่ยงโชค เรียกว่าแต่ละงวดที่ผ่านมาความแม่นและก็ไม่แม่น ให้คุณผู้ฟังเป็นผู้ตัดสิน ราศีที่มีโอกาสที่จะถูกรางวัลที่ 1 ในวันที่ 16 กันยายนได้แก่ราศีพิจิก ราศีมีน ราศีกัน ราศีมังกร ราศีเมถุน ราศีกุม และราศีเมษค่ะ สำหรับราศีมังกร ท่านที่เกิดตั้งแต่ 14 มกราถึง 12 กุมภาพันธ์ ได้ไพ่ผู้หญิงทรงพลัง ความหมายนำตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับวันเดือนปีเกิดพศ ที่เป็นพศเกิดของคุณแม่ จะให้โชคลาภดวงดีค่ะ ราศีกุม ท่านที่เกิดตั้งแต่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 15 มีนาคม ได้ไพ่ไม้เท้า ความหมายมีความขยัน ความกระตือรือร้น ให้ใช้ตัวเลขเกี่ยวกับป้ายโฆษณาที่มองเห็นตามท้องถนนหนทาง รวมถึงรอบข้างที่เห็นเป็นครั้งแรก ราศีมีน ท่านที่เกิดตั้งแต่ 16 มีนาคม ถึง 12 เมษายน ได้ไพ่9เหรียญ ความหมายตัวเลขเกี่ยวกับบ้านเลขที่ที่เราอยู่อาศัย คอนโด ห้องพัก ห้องเช่า ราศีเมษ ท่านที่เกิดตั้งแต่ 13 เมษายน ถึง 15 พฤษภาคม ได้ไพ่ราชาไม้เท้า ความหมายมีโอกาสติดต่อกับใครที่เป็นผู้ชาย อายุมากกว่าเราขึ้นไป ผิวสองสี ลองถามตัวเลขที่เขาชอบ แล้วก็นำมาเสี่ยงโชคค่ะ ราศีพฤษภท่านที่เกิดตั้งแต่ 16 พฤษภาคม ถึง 15 มิถุนายน ได้ไพ่6ไม้เท้า ความหมายเลขทะเบียนรถที่เรานั่ง หรือว่าเดินทางไปไหน หากใครมีรถเป็นของตนเองก็ใช้เลขทะเบียนรถของตนเองได้เลยนะคะ หรือใครนั่งรถแท็กซี่ รถมอเตอร์ไซค์วิน รถที่เราใช้ในการเดินทางด้วยค่ะ ราศีเมถุน ท่านที่เกิดตั้งแต่ 16 มิถุนายน ถึง 15 กรกฎาคม ได้ไพ่คู่รัก ความหมายอายุวันเดือนปีเกิดพศของคนรักคู่รัก หากใครยังไม่มีคู่ ก็ให้หาคนที่เรารู้สึกดีด้วยค่ะ ราศีกรกฎ 16 กรกฎาคม ถึง 18 สิงหาคม ได้ไพ่พระสังฆราช ความหมายเสี่ยงทายจากเลขธูปมงคล เลขลูกปิงปอง หรือว่าการเสี่ยงทายเซียมซี ราศีสิงห์ ท่านที่เกิดตั้งแต่ 19 สิงหาคม ถึง 17 กันยายน ได้ไพ่9ไม้เท้า ความหมาย ลองมองหาเลขทะเบียนรถที่เสีย รถที่ประสบอุบัติเหตุชำรุด ตามท้องถนนหรือว่าตามโซเชียลที่เรามองเห็น ราศีกัน ท่านที่เกิดตั้งแต่ 18 กันยายน ถึง 17 ตุลาคม ได้ไพ่7เหรียญ ความหมายเลขจากรหัส ATM เลขจากบัญชีธนาคาร จะให้โชคลาภดวงดีค่ะ ราศีตุล ท่านที่เกิดตั้งแต่ 18 ตุลาถึง 14 พฤศจิกายน ได้ไพ่2เหรียญ ความหมายใบบิลใบเสร็จ เลขบัตรคิว จะให้โชคลาภ ราศีพิจิก ท่านที่เกิด 15 พฤศจิกายน ถึง 16 ธันวาคม ได้ไพ่พระอาทิตย์นะคะ ความหมายมีโชคดวงดีมาก ให้อธิษฐานและลองเสี่ยงทายตามตัวเลขที่ตัวเองชอบ และนำมาในเรื่องของดวง รวมถึงอายุวันเดือนปีพศเกิดของตนเองค่ะ ราศีธนู ท่านที่เกิดตั้งแต่ 17 ธันวาคม ถึง 13 มกราคม ได้ไพ่ฤาษีความหมายตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณปู่ของตัวเอง จะให้โชคลาภค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ